ช่วยลดฝ้าลดกระลดรอยดำพร้อมกับบำรุงให้เราเสร็จนะคะ แต่ถ้าเป็นคนผิวมันเนี่ย ของมณีก็จะเปลี่ยนเป็นครีมตัวนี้นะคะ อันนี้สำหรับคนผิวมันโดยตรงเลยเห็นไหม ผิวมันหรือมีสิวเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่ากำจัดสิวนะคะ มันจะช่วยควบคุมความมันพร้อมกับบำรุงให้เราเสร็จ มีตัวล้างหน้าด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะ ล้างแล้วมันจะสะอาดเกลี้ยงนะคะ คือใช้ตามสเต็ปเลยนะคะ ล้างหน้าเสร็จลงเซรั่มแล้วก็ครีมนะคะ ถ้าใครมีหัวสิวก็เพิ่มแต้มหัวสิวไปหน่อยนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนมารีวิวกันหน่อยนะคะ <laughs> แสดงความคิดเห็นกันหน่อยค่ะนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูเข้ามาชมกันนะคะ แล้วก็วันนี้มณีก็มีโปรของยาสีฟันด้วยนะคะ คือช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่เราต้องกักตัว ล็อกดาวน์นะคะ เอ่อ ห้ามเดินทางตอนกลางคืน แล้วก็พยายาม เอ่อ อยู่กับที่งดการเคลื่อนไหว เพื่อที่จะ กำจัดเชื้อไวรัสออกไปนะคะ แล้วมันก็จะส่งผลว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไป เอ่อ ทำฟันได้ นะคะ ไม่สามารถไปทำฟันได้ คือ เอ่อ คือเนื่องจากว่าการทำฟันเนี่ย มันเป็นการใกล้ชิดกัน แล้วก็ เอ่อ มันอาจจะมี เอ่อ การกระเด็นกันระหว่าง เอ่อ ผู้รักษากับผู้รับการรักษานะคะ เขาก็เลยห้าม ห้าม ห้าม เอ่อ ทำฟันในช่วงนี้ ถ้าไม่ใช่เหตุรุนแรงนะคะ เช่นอะไรฮะ ขูดหินปูนสามารถเลื่อนออกไปก่อน อุดฟันเลื่อนออกไปก่อนได้นะคะ อะไรอีก ใส่ฟันปลอมเลื่อนออกไปก่อนได้แบบเนี้ย คือถ้าไม่ใช่เหตุฉุกเฉินเนี่ย ก็เลื่อนออกไปก่อน ตอนนี้ถ้าเลื่อนออกไปก่อนเนี่ยนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องเสียวฟัน ก็ยังอยู่นะคะ เสียวฟันกลิ่นปากคราบหินปูนยังอยู่นะคะ อ่า อะไรอีก เหงือกบวมเลือดออกตามไรฟันอย่างเงี้ยนะคะ ยังมีอยู่ ตอนนี้มันนี้ก็เลยจัดโปร โปรตัวนี้นะคะ เรียกว่าโปร โปร เอ่อ โปรล็อกดาวน์นะคะ นี่ค่ะ นี่แพ็คนี้หกชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แพ็คนี้หกชิ้น นี่ค่ะ นี่นะ เห็นไหม หกชิ้นนะคะ ปกติมัน สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ โปรล็อกดาวน์มันนีขายอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาท ฟรีค่าจัดส่งด้วยนะคะ ฟรีค่าจัดส่งก็คือ หนึ่งหลอดเนี่ย ถ้าใช้คนเดียวใช้ได้สามสัปดาห์นะคะ สามสัปดาห์ คูณเท่าไหร่ฮะ คูณ คูณ หกหลอดนะคะ เดี๋ยวดูให้ใช้ได้กี่สัปดาห์ นะคะ